สวัสดีครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ตาเล็กเฟอร์ Channel นะครับ วันนี้ก็มีคอนเทนต์ดีๆ มานำเสนอเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เราจะ move on มาที่ แบตเตอรี่เหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นของ สว่าน แบตเตอรี่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็น สว่านมือราคาถูก เป็นรุ่นแรกๆที่ผมลองทดสอบใช้นะครับ แบบนี้จะแถมแบตมา 2 ก้อน ทีนี้ด้วยความที่ใช้งานไปสักระยะหนึ่งแบตเตอรี่ก็เริ่มมีปัญหา เสียบชาร์จ ปัญหาจะคล้ายๆตัวเดิมนะครับ เสียบชาร์จ ไฟเข้าแป๊บเดียวก็เต็ม พอใช้แป๊บเดียวแบตก็หมด โอเค ปัญหาหลายๆอย่างก็คือ มันจะเป็นเพราะว่า 1 แบตเตอรี่เนี่ยมี แบตเตอรี่เสื่อม 2 ก็จะเป็นเพราะแผงวงจรตัวเนี้ย บางครั้งตกกระแทกอะไรเราคิดว่ามันจะมีปัญหาอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เลยครับเพื่อนๆตัวเดิมของผม ไหนนะ ลองแงะมาละ อันนี้คือแผงวงจรเดิมที่ผมคิดว่ามันพังนะครับ สรุปแล้วมันไม่ได้เสียอะไรเลย มันเสียเพราะว่าแบตเตอรี่มันมีปัญหา แบตของผมเนี่ยมันจะมีอยู่2ก้อนที่มีปัญหาในวันนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่เราซื้อมา spare ใช้กับ เครื่องนี้ สังเกตว่าเขา เสียบเข้าไปแท่นชาร์จไม่ได้เพราะคนละยี่ห้อนะครับ แท่นชาร์จของตัวนี้เสียบเข้าไม่ได้ ใช้วิธีการ ใช้อะแดปเตอร์เสียบตรงนี้ชาร์จ ข้อดีก็คือง่าย แต่ว่ามันเข้าพวกลำบากนิดนึง ผมก็เลยแงะ มาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูครับ ตัวนี้เอง อันนี้ตัวนี้ผมได้ทำการ แก้ไขเปลี่ยนแบตไปรอบนึงละ ตั้งแต่ รอบ มันเสียหายไปรอบนึงแล้วนะครับ ในส่วนตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ อันนี้ผมแกะ ภายในมาให้ดู นะครับ อันนี้คือ ที่ผมวัดขั้วในการต่ออนุกรมแล้วก็มีการแก้ไขเปลี่ยนแบตนะครับ เปลี่ยนถ่าน 18650 ไปนะครับเพื่อนๆนะ ทีนี้ผมก็จะใช้วิธีการเดียวกัน ผมจะเอา แผงวงจรนี้ ซึ่งมันเป็นแผงของเขานี่แหละ ซึ่งไม่ได้ใช้มานาน มีการแกะไว้ถ่านไม่มีเลยนะครับ วันนี้เราจะมา ใช้แบตเตอรี่ของอันอื่นที่ยังมีแบตเตอรี่อยู่ ยังมีประจุความ มีพลังงานที่เต็มอยู่นะครับนะ เอามาเปลี่ยน ใส่แผงนี้ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ไฟจะเต็มหรือไม่นะครับ ส่วนเจ้าแบต4ก้อนนี้ ที่เราอนุกรมกันเรียบร้อยแล้ว แล้วใช้กันอยู่เนี่ย ตอนนี้ค่าของเขาอยู่ที่ 15.66 โวลต์นะครับ 15.66 โวลต์ ซึ่งโอเคมันใช้ได้แน่นอน โอเคเพื่อนๆ แล้วบังเอิญว่า ตัวเดิมเนี่ยที่เราจะ นำถ่านเข้าไปใหม่เนี่ย เช็คไปเช็คมาตัวที่ซื้อมาใหม่ก็มีปัญหาเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวงั้นเราจะทำเป็น2ตัวเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะแงะ โดยการใช้ พี่ใหญ่เนี่ย ไขน็อตออก4ตัว เพื่อเช็คจริงๆตัวนี้ผมก็เคยทำมาแล้วนะ เคยมีการแก้ไขมาแล้วด้วยตัวที่ซื้อมาใหม่เนี่ย จำไม่ได้แล้วทำอะไรแต่ว่า มีการแก้ไขแล้วล่ะรอบหนึ่ง เวลาเราซื้อแบตนะเพื่อนๆนะต้องระมัดระวังนิดนึง บางทีเนี่ยเราโดนมานะ อ่ะแงะออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ปกติเลยเหมือนจะไม่มีอะไร เราแงะออกมาเลยครับ โอเคจำได้แล้ว ตัวเนี้ยผมได้ทำการ แบตเตอรี่อ่ะเวลาเราซื้อมาเนี่ย จริงๆอ่ะ เครื่องเดิมเนี่ยมันมี4ก้อน แต่ตรงแผงเนี่ยมันมีอยู่4-5แผงนะครับ แปลว่าใส่แบตเนี่ย ได้5อัน แต่บังเอิญว่า เวลาตอนซื้อมาเนี่ยมันมีแค่นี้มีอยู่3ตัวเท่านั้นเพื่อนมันจะไปใช้งานอะไรได้นะฮะ ผมก็เลยเพิ่มไปก้อนหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาเช็คว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวตัดภาพมาตอนที่เราไล่เช็คกัน หลังจากที่ทำการตรวจเช็ค อุปกรณ์ในส่วนนี้นะครับ เจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทำการอนุกรมเข้าไป โดยการดัดแปลงจากเอาเส้นลวดเนี่ยนะฮะ ผมจะเข้าจากจุดนี้เลยเป็น B2 นะครับ ส่วนฝั่งด้านลบก็จะเข้ามาที่ B1 โอเคนะครับเดี๋ยวเราทำการบัดกรีเรื่องเบื้องต้นกันก่อน เวลาเราเชื่อมบัดกรีนะครับ ใช้มีอะไรตัวข่มไว้นิดนึงให้เขาแข็งแล้วก็ค่อยปลด ปล่อยออกก็จะง่าย ฝั่งนี้ติดแล้ว นะครับ ตัดส่วนเกินออกนะครับ ผมจะเผื่อไว้ทั้งหมดเลย ฝั่งนี้ก็จะเข้าตรงนี้ ฝั่งลบเนี่ยจะเข้า B1 นะเดี๋ยวผมเชื่อมเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ตรงนี้ตะกั่วเขานิดเดียวนะครับ เราจะเพิ่ม ทำจากตรงนี้เลยจะได้ไปง่ายจากตรงนู้น ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับเจ้าก้อนนี้นะเพื่อนๆ อันนี้ข้างนี้ผมเปลือยสายเลยจากขั้วบวกเข้ามา ด้านนี้เป็นด้านบวกนะครับ เข้ามา B2 เพราะว่ามันจะไม่ได้อนุกรมในลักษณะเดียวกันแบบนี้ แต่ก็คล้ายๆนะครับ ฝั่งลบเนี่ยผมเข้ามา B1 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองเช็คไฟกัน เบื้องต้นว่า ตอนนี้ไฟเข้ามายังไงมั่ง สำหรับเจ้าก้อนนี้ก็แค่ แปลงนิดหน่อยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเมื่อกี้เนี่ยผมเดี๋ยวอยากให้เพื่อนเห็นจังเลย เมื่อกี้เนี่ยผม ตอนที่เราเช็คการ ตอนแรกแบตอันนี้คือแบตเดิมนะฮะ4ก้อนเหมือนเดิมอันนี้คือตัวที่ผมเพิ่มเข้าไปตอนแรกเลยแต่มันเป็นการต่อ วงจรอนุกรมน่าจะมีการผิดพลาดนิดหน่อย โวลต์ก็จะต่ำมากอยู่ที่ 5.99 นะครับเพื่อนๆ ทีนี้ผมไปลองผมทำการต่อ อนุกรมแบบนี้โดยใช้เจ้านี่เข้าจากตรงนี้เลยตอนแรกผมต่อจาก บวกเข้ามาฝั่งนี้เลย ก็เหมือนการต่อประสานกันเฉยๆนะครับมันก็เลยไม่เพิ่ม พลังงานมันเลยไม่เพิ่ม แต่ตอนนี้ผม ทดสอบการ เปลี่ยน ช่องของการอนุกรมนะครับ ให้เข้าผมก็ว่าอยู่ทำไมมี B1 B2 นะครับ ตัวเลขเปลี่ยนเลยครับเพื่อนๆ 10.32 โวลต์นะครับเพื่อนๆนะ นี่ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะตัวนี้โอเคละเดี๋ยวผมจะทำการ ชาร์จไว้แล้วก็เดี๋ยวเราทำ ประกอบแผงนี้ต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองเช็คไฟกันอีกทีหนึ่งว่าใช้ได้หรือเปล่าโอเค หลังจากที่ผมได้หา น็อตสกรูนะครับ ประกอบใส่แผงนี้2ตัวนี้ก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วหลังจากนี้เราจะทำการ เชื่อม หรือว่าการบักกรีต่ออนุกรมของถ่าน 18650 ที่เรามีสแปร์อยู่แล้วนะครับ <coughs> ผมเสียสละจากตรงนี้เลย จากไอ้ถ่านอันเดิม แบตเต็มทุกก้อนนะครับ ไม่ได้เสียสักอันเลย เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาทำตัวนี้กัน เพราะว่าแผงตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาแน่นอน เพราะว่า มันเกิดจาก ถ่านมัน มีปัญหาบางก้อนเท่านั้น โอเค ผมก็จะทำตามโครงสร้างอันเดิมของเขาเลยนะครับ อันนี้คือต้นแบบที่ผมจะทำตาม เพราะว่า เราจะไม่ทำ เราจะทำให้มันเหมือนลักษณะอันเดิมของเขา แต่ว่าเราจะทำให้มันเป็น5ก้อน พยายามจะทำให้เป็น5ก้อน โอเคเพื่อน เดี๋ยว ลองบักรีดู ผมก็จะเริ่มจากการเอาโครงสร้างมาวัดเทียบกันนะครับ เราจะเริ่มจากขั้วบวกก่อนนะครับ บวกมาเป็นลบ ธรรมดาทั่วไปเลย บวกลบบวกลบไปเรื่อยๆครับ ขั้นตอนที่สำคัญมากๆอีกอันหนึ่งก็คือ การเช็คถ่านแต่ละก้อนว่ายังใช้ได้อยู่หรือไม่นะครับแล้วตอนอนุกรมเนี่ยบางทีเรายังเป็นเหมือนผมเนี่ยยังมือไม่ได้เซียนขนาดนั้นเราก็ต้องเช็คทีละก้อนเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญก็คือการเวลาอนุกรมเนี่ย บางทีเราอาจจะทำผิดก็ได้เราอาจจะเหนื่อยนู่นนี่นั่นพยายามจับไปที่ฐานนะครับถ้ามันเกิดอาร์คการอาร์คหรือเราต่อผิดมันจะเกิดความร้อนเพื่อนๆรีบตัดออกเลยนะ อันนี้เป็น ทริคเล็กๆน้อยๆ โอเคหลังจากเรียงในลักษณะนี้ละเดี๋ยวผมจะทำการ เชื่อมไปเลย โอเคครับเพื่อนๆผมได้ทำการ เชื่อม ตะกั่วบริเวณตูดของ ถ่าน 18650 เรานะครับอันเนี้ยสำคัญมากเลยเวลาเราดูว่าเราจะอนุกรมใช่ไหม ปัญหาก็คือเวลาเราเชื่อมเนี่ยตะกั่วมันจะไหลไปไหลมา เกิดจากหลายสาเหตุนะครับหัวแรงไม่สะอาด หรือน้ำยาประสานมากเกินไปหรือไม่ใส่เลยบางทีก็จะเป็นพวกนี้ครับตูด มันลื่นมากนะเพื่อนนะ เราต้องทำการขีดข่วนนะนี่เห็นไหมผมขีดไว้ โดยการเอานี่แหละ หัวไขควงหัวตะปูอะไรขีดอย่างนี้นะครับ ให้เป็นตะข่ายตะข่ายนิดนึง แล้วก็เราก็จะบักตีได้ง่ายขึ้นโอเคเดี๋ยวผมจะบักตีเพิ่มเติมให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราไปเชื่อมจริงๆอ่ะมันจะได้ ไม่เสียเวลามากนะครับ เพราะว่าเวลาเชื่อมต่อจริงๆอ่ะเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะ มีไว้พอติด เวลาเราเชื่อม สำหรับมือใหม่เจอกันทุกคนแน่นอนครับไอ้เชื่อมแล้วก็ไม่ค่อยติดเนี่ย แล้วก็เป็นหลุมๆมันใหญ่ๆเป็นก้อนกลมๆผมก็เป็น <laughs> ทั้งนี้ก็ต้องทำบ่อยๆนะครับ หาจังหวะให้เจอเพื่อนๆนะ พอเราหาจังหวะได้อะไรมันก็จะง่ายขึ้นไปเรื่อยๆนะ งานช่างคือความฝึกฝนจนชำนาญขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็เก่งเอง อย่าเพิ่งท้อนะครับ พอเราทำไปแล้วมันจะสนุกมากมันจะเกิดความมั่นใจเดี๋ยวมันก็จะเก่งไปเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าทำไปแล้วรู้สึกเฟลนะ แล้วก็ไม่ทำอีกเลยนี่อันตรายมากสำหรับคนที่ทำงานช่าง ก็กล้าให้เยอะๆ ไม่ต้องเก่งมากหรอก ให้กล้ามากๆกล้าแล้วเดี๋ยวเป็นเอง โอเคผมได้ทำการ ปักตรีอย่างเงี้ย เชื่อม นิดเดียวเองนะเห็นนะ นิดเดียวเอง ทั้งด้านบนและด้านล่างนะบวกกับลบทีนี้เดี๋ยวการเรามาทำการเชื่อมต่ออนุกรมกันนะครับ ก็จะไล่กันง่ายๆอย่างนี้เลย ผมจะทำการ ทำเป็นทีละชุด อันนี้เราจะวายสายเหมือนกับเขาวายมาเลยนะ บวกไปหาลบตัวนี้ผมจะทำ ก็อีกอย่างหนึ่งที่เราควรจะมีก็คือสายสแปร์นี่นะเพื่อนนะ สายไฟธรรมดา อย่างเช่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมก็ใส่ บักกีหัวไว้นิดหน่อยเหมือนกัน ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราไม่สามารถเอา โดยเฉพาะสายมันใหญ่ๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้เวลาเรา ประกอบเข้าไปในตัวเคสมันอ่ะ มันจะใส่ไม่ได้ ใช้วิธีเปลือยสายเลยนะครับ เปลือยสายแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรายาวกว่าไม่เป็นไรดีกว่าขาดนะเดี๋ยวค่อยไปเติมเอาเดี๋ยวค่อยไปตัดเอา เนี่ยติดละ เพราะว่าเราดูเพื่อน กดติดเลยครั้งเดียวเพราะว่าเราใช้วิธีการเติมตะกั่วไว้อยู่แล้วเวลาเรากดตะกั่วเข้าไปหากันโดยใช้ความร้อนนะมันก็จะเชื่อมติดได้ง่ายง่ายกว่านะ เดี๋ยวมาลองตัวนี้ดู อันนึง นี่ก็ถือว่าเป็นอีกเทคนิคอีกอันนึงนะเทคนิคที่ไม่ใช่การอาชีพ <laughs> เนี่ยเวลาทำงานมันจะชอบเจออะไรเนี่ย โอเคครับหลังจากที่ผมได้ทำการ อนุกรมแบต ชุดนี้นะครับตอนแรกมันเป็นแผงเปล่าๆนะเมื่อกี้นะจำได้เนาะ ตอนนี้ก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ว่าใช้ได้แน่นอนเดี๋ยวเราจะวัดค่านะครับ16.29 นะครับเพื่อนๆ นี่ 16.29 ไฟขึ้น3ขีดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลอง โอเคเลยครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราทำการประกอบกันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวลองเช็คกับตัวนี้ดูครับตัวที่เป็นสแปร์ตัวแรกนะครับที่เราทำตัวนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำการประกอบกันเลย ก็ง่ายๆครับ ก็ดูด้วยเขาก็จะมีสปริงอยู่ตัวหนึ่งนะเพื่อนนะสำหรับดันล็อกนะครับตัวนี้ก็สำคัญพอสมควร ข้อควรระวังก็คือตัวเวลาเราทำการบักกรีเชื่อม บริเวณด้านข้างอย่างเงี้ยนะครับ อย่าให้เขานูนมากจนเกินไปนะครับเพื่อนๆนะอันนี้สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ฝึกทำนะครับ เนี่ยฮะสำหรับ หลายๆท่านที่เก่งแล้วก็ถือว่าเป็นวิทยาทานสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ทราบนะครับนะ อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งทำ นะครับ อนุกรมบวกลบบวกลบไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต่อเข้าไป โอเค อยากให้เพื่อนๆลองฝึกทำนะครับฝึกทำแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับบางทีบางอย่างเราก็ยังอาจจะยังไม่ทราบ ก็จะได้มีโอกาสลองผิดลองถูกแล้วก็เรียนรู้ไปนะครับ ไม่มีอะไรผิดอะไรถูกจนเกินไปหรอกนะ ตัวนี้คือตัวเดิม ตอนเราประกอบก็จะเบาๆมือหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ ในส่วนนี้เบามือนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ตัวเวลาไอ้ บริเวณที่เราบักเกียอาจจะหลุดได้ ก็เช็คดูโอเคไฟขึ้นถือว่าโอเคครับ เวลาประกอบเพื่อนๆก็ พยายามเก็บสายให้ดีแล้วกันนะครับเวลาเราเอาเข้าไปในบล็อก ของเขาเนี่ยมันเวลา เคสกดไปที่เคสเนี่ยมันจะขาด อันนี้คือตัวใหม่ที่เราทำการ เชื่อมวันนี้ผมจะลองใช้เลย ตัวนี้ครับที่ต้องระวัง ที่สุด ใส่ผิดทาง โอเคเดี๋ยวตัดภาพมาตอนที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับหลังจากที่ทำการประกอบเจ้าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับเป็นที่เรียบร้อยเช็คไฟมีไฟวิ่งแล้ว เรามาทดสอบกับเจ้าตัวแม่เขาดีกว่า ตัวเดิมตัวที่ใช้ได้ตัวเดิมก็คือตัวนี้นะครับ ตัวเดิมของผม ผมจะเอาออกไปเลย อันนี้ตัวที่เป็น spare ตัวแรกที่เราทดสอบ ซ่อมดูนะฮะ เนี่ยน็อตก็ไม่ใช่น็อตเขานะ แรงหมดเลย ใช้ได้นะครับ ตัวที่ 2 ส่วนตัวที่ 3 ตัวแผงวงจรเพียวๆเลย แล้วก็เอาแบตเตอรี่ของเจ้าตัวนี้ สลับมาใส่ตัวนี้ 4 ก้อนนะครับ สังเกตว่าตรงเนี้ยตัวเช็คไฟตรงเนี้ย ตัวแผงที่ว่าจะล็อกเวลาเราเช็คไฟนะฮะ แสดงผลหน้าปัดเขาหาไม่เจอ เพราะว่าด้วยความที่ทิ้งเอาไว้นานมาก แต่ว่าก็ใช้ในร่มเอานะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันว่าใช้ได้หรือไม่ ตัวนี้ผมก็แปลงสปริงนะ เอาตัดสปริงตัวอื่นใส่ มันก็เลยค่อนข้างจะแข็งมาก โอเคเลยนะครับ สปริงแข็ง ก็กดบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะชิน เดี๋ยวก็จะอ่อนนุ่มไปเอง นี่แหละครับเพื่อนๆ การเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ จากไม่รู้จนกลายเป็นความรู้ ทำบ่อยๆ จนเกิดความชำนาญนะครับเพื่อนๆนะ จากของเหลือใช้เราเอามาทำให้เกิดประโยชน์ให้ใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นอุปกรณ์ทดแรงอีกอย่างหนึ่งที่คุณพ่อบ้านแม่บ้านควรจะมีติดไว้ในบ้านนะฮะ เพราะว่าค่อนข้างสะดวกในการทำงานในการซ่อมแซมอะไรต่างๆนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ คงจะได้รับสาระดีๆจากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุข เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเค ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเค see you.